สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมพ้อกันกับบ่าวพลสายจวดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพล ไปตำปลาพี่น้อง ตำปลา ไปซื้อตำปลาน้องเขามาอยู่ตลาด น้องสาวเนี่ยนะครับอยู่ตลาด ตำปลาแซ่บๆเลยพี่น้องมึง โฟกัสบ่พี่น้องกล้อง แซ่บๆแล้วพี่น้องเลย มากินกับบ่าวพลนะครับเด้อ ตำปลาแซ่บๆเลยพี่น้องเลยน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวๆเลย ตำปลาก็สิมีบักทั่วพี่น้อง มีบักทั่ว มีถั่วมีข้าวโพดมีหน่อไม้ต้มมีบักหอยเชอรี่ มีหมูยอ สายบัวพี่น้อง สายบัวปูดองพี่น้องปู อืม โอ้หลายอย่างพี่น้องตำปลารวมมิตรเลย น้ำนัวๆเลยพี่น้องเลย พี่น้องมึงครับ หมูยอ หอยเชอรี่ ถั่วพี่น้องมึง อืมอืม อืม โอ้นัวขนาดพี่น้องเลยไปซื้อน้องเขา น้องสาวนี่แหละครับ ขายอยู่ตลาด มีมีผักขาพร้อม ผักขาผักสลัด ผักกระแยง แกงหอมแดงพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียว โอ้แซ่บขนาดเลยพี่น้องเลย ปลาร้าน้องเขานัวเขาน้องเขาขายปลาร้านำ ขายผักสลัดขายปลาร้า ตำ พวกตำแซลมอนตำกุ้งสดตำปลา หลายอย่างพี่น้อง แซ่บๆครับผม โอ้นัวๆเลยพี่น้องเลย อืม ครับพี่น้อง โฟกัสบ่พี่น้องกล่องมันบ่โฟกัส ปลาร้าใส่ส้มตำพี่น้อง แซ่บๆครับผม เห็นบ่พี่น้อง ทางนี้เลย แซ่บๆครับผม โอ้ตำปลา เครื่องแน่นขนาดพี่น้องเลยตำปลาไอ้เจแอนกับเฮียเอก พี่น้อง ผักกระแยง หอมพี่น้อง ผักสลัด สดน้ำนัวๆเลยพี่น้อง พูด อืม ผมเอาจำพร้อม คุณเพชรต้องการ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่าพ่นสี ลงข้อมูลให้ครับผมสั่งได้ครับ ขวดละสามสิบห้าบาทพี่น้อง น้ำปลาร้านัวขนาดพี่น้องเอ้ย ผักกระแยง บักหอยนี่กรอบดีแท้ๆพี่น้อง เครื่องแน่นขนาดเออ ปู หลายๆแท้พี่น้อง หอยเชอรี่ หัวใหญ่ๆเลย อืม ผักขาหอมๆเลยพี่น้องเลย ผักสลัดก็ซื้อร้านน้องเขา ครับปลูกอยู่สวนใหม่ๆพี่น้องเอามาใหม่ๆสดๆเลย ผักกระแยง อืมลอง ข้าวโพด น้ำปลาแดกมันนัวอย่างนี้พี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนะพี่น้องครับ มีผักดองพร้อมนะพี่น้องผักกาดดองใส่พร้อมตำป่า อืม โอ้ปูดอง นี่พี่น้อง ปูดองตัวใหญ่ๆเลย สดๆเลย ปูดองกับบ่เข้มมันได้ดอกพี่น้องเลย อืม โอ้ยบ่เข้มพี่น้อง กำลังไงเลย กำลังหวานเลย เขาใส่ข้าวปุ้นใส่ถั่วงอกนำพี่น้อง เครื่องแน่นขนาด ตำป่า ตำกุ้งสดแซลมอนตำปลา ตำทะเลมีเบิดพี่น้อง กินกับผักขานี่แซ่บพี่น้องตำส้มตำ ผักขาอ่อน โอ้นัวแซ่บดีขนาดเลยพี่น้องเลย มีผักกระเฉดพร้อมโอ้หลายอย่าง อืม ปูนี่หวานแท้พี่น้อง อืม หวานหวานมันมัน อืม อืม อืมผักสลัดนี่กรอบดีเลยอ่ะพี่น้อง มันสด อืม อืม จับน้ำปลาแดกแล้วพี่น้องเลย อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย ปลาแดก ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นได้ขั้นมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลนี้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ก็สิ่งแซ่บๆพี่น้องโอ้ จัดจัด โอเคครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ